นี่นะครับอันนี้นะครับบั้งทดลองนะครับจะเป็นหัวพลาสติกครับผม ตัวนี้บ่ได้ตั้งใจว่าจะเฮ็ดจุดหัวแห้งเลยเพิ่นก็เลยเฮ็ดจุดหัวเลยเป็นบั้งทดลองพอดีเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับเหมือนต่อนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นไปทั้งหัวจุดตรงนี้มันก็จะไหม้ใหม่ๆหลอดลงมาตรงนี้ ต่อตัวนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วพี่เลี้ยงลงเบิดเราเหลือแต่คนจุดนะครับ มาลุ้นเบิดกันลุ้นเบิดกันว่าสิเป็นจังได บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแวงตำบลหนองหลวงอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับผมผมจะพาพี่น้องมาเบิงบุญบั้งไฟเป็นบั้งไฟโบราณแต่ว่ากับโบได้โบราณแห้งปานใดนะครับยังเป็นท่อ พี วี ซี อยู่นะครับถ้าโบราณอีหลีต้องเป็นท่อไม้ไผ่อันนี้จะเป็นการจุดทั้งหัวนะครับแต่ว่ามันสีทางออกทั้งก้นนะครับแต่สีใส่ลูกน้ำนะครับตัวนี้เขาเอิ้นลูกมัน นะอันนี้เป็นประเภทนี้ของบ้านนี่เลยนะครับจัดทุกปีเนาะแม่นบ่
ครับครับครับทุกปี
จัดทุกปีคือคือบังคับให้ใส่เลยเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
บังคับใส่หัวทั้งเบิดจะมีอยู่หลายบังนะครับยี่สิบสามสิบบังพุ่นละจะมีของเบาลุงน้ำเด้อนี่นี่ <laughs> นี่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  <laughs> อันนี้สร้างสรรค์โดยทีมงานทีมงานไหนเนาะ ทีมงานสามเทพนะครับ เต้นเต้นนี่ก็เป็นทีมงานเดียวกันเบิดนั่นบ่
แม่นแม่น
นี่ทั้งเบิดนี่สี่บังอันนี้บังแรกนะครับ นี่เดี๋ยวจะขึ้นฐานจักหน่อยนี่นะครับบังทดลองเพราะว่าบังนั่นเป็นบังจุดดากปกติแต่ว่าเพิ่นแท่งทะลุหัว
แม่นแม่นแม่น
อ่า
เลยเราเอาเลยเอามาลองเห็นเบิ่งว่าจะเป็นจังไดมันจะขึ้นไปได้บ่
เออมาลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิขึ้นได้บ่บ่ได้ตั้งใจที่จะจุดหัวนะครับบังนั่นนะครับถ้าตั้งใจจุดหัวจะเฮ็ดอีกแบบนึงจะปิดหัวอีกแบบนึง
จะเป็น
อันนั้นหัวเป็นพลาสติก
แม่นมันจะเป็นแต่แบบ
อ่าแกให้เบิ่ง
นี่จะเป็นแก่เล็กเล็กๆแบบนี้
โอ้ถ้าจุดหัวนี่เขาต้องใส่เหล็ก
แม่นเหล็กหรือว่าสังกะสีหรืออลูมิเนียมก็ได้
โอ้เพื่อที่จะบ่ให้มันทะลุออกแต่ว่าอันนั้นมันเป็นพลาสติก
แม่น แม่นเป็น พี วี ซี
พี วี ซี โอ้ ฐานจุดจะอยู่ทั้งหมดนะครับมีอยู่สามฐานนะครับ เป็นฐานบั้งไฟอ่าโบราณนะครับฐานหนึ่งแล้วก็ฐานบั้งไฟแสนฐานหนึ่งนะครับแล้วก็ฐานบั้งไฟน้อยนะครับบั้งไฟแสนนี่เพิ่นจะมาจุดถวายนะครับประมาณ สี่ห้าบั้งนี่แหละครับแล้วก็บั้งไฟน้อยนั่นครับผมมาจุดถวายแต่ประเภทนี้อีหลีคือประเภทนี้ตัวนี้นะครับ เพิ่นเนี่ยสนวนอันนี้เอาลวดใส่ก่อนบ่
เพื่อไปดึงขนวนจากฝั่ง
โอ้ เงี้ยเงี้ยไปเห็นมันสอดข้างหลังแล้วก็เอาสนวนใส่นี่แล้วก็ดึงลงไป
บอลดึงจากข้างล่างขึ้นมาครับ
ฮะ ดึงจากหัวดึงจากข้างล่างขึ้นมา โอ้ โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นั่นเองครับ
โอ้เอาสนวนมัดใส่นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลักษณะสนวนนะครับ โอ้ โอ้เพราะว่าขันเฮาเงี้ยจังสิขึ้นไปเลยมันบ่ได้ต้องเอาลวดนำขึ้นไปเนาะนี่นะครับนี่นะครับตัวนี้ก็เท่ากับเหมือนต่อนะครับตัวนี้ดึงขึ้นไปทั้งหัวจุดตรงนี้มันก็จะไหม้ใหม่ๆหลอดลงมาตรงนี้ ต่อตัวนี้โอ้โหทั้งหมดทั้งหมดมาก่อนแล้วบั้งหนึ่ง โอ้บั้งนั้นแล้วจังสิบั้งนี่เนาะบานสันเนาะตอนแรกว่าจะจุดบั้งแรกเอาเดี๋ยวบั้งวิธีบานนี้เนี่ยสนวนนะครับ เออดึงขึ้นไป
เอาขึ้นไปเลย
แปลกเขามัดฟางเพื่อหยังครับนี่
เวลาผ่านมันมานี่เขาจะดึงดึงถอยได้นะ
โอ้ มัดตัวนี้ไว้นะครับถ้าสมมติว่ามันบ่เข้าหรือเกิดปัญหาอีหยังเขาสิได้ดึงถอยกลับมาแก้ไขใหม่ได้นะครับโอ้ดึงขึ้นมาแล้วนะครับดึงขึ้นมาแล้วนะครับ
พอดีเห็นปะ พอดีเลยปะ
อันนี้เข้ามาเข้ามาขีดสนวนแล้วเนาะว่าซ้ำใดซ้ำใด เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปน้ำกันนี่ตอนนี้ผมเห็นยางนะครับผมเห็นยางผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดหยังนะครับต้องมีแนวแน่ๆเลย
นี่ลวดอะไรนี่ลวด
อันนี้ใส่หมักฝรั่งนำใส่อัดไว้แบบบ่ให้อากาศมันออกเทิงเนาะให้ควันมันออกหน่อยที่สุด เออถ้าออกเทิงแล้วมันสิแบบ
บ่ให้ออกเลยบ่ให้ออกเลยออกคือมัน
เออบ่ให้บ่ให้ควันออกเลยนี่นะครับอันนี้นะครับบั้งทดลองนะครับจะเป็นหัวพลาสติกครับผม
ไปบ่ตา อายุไปอยู่
ออกแล้วนะครับนี่มาเบิ่งพี่น้อง หัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้บ่ได้ตั้งใจว่าจะเฮ็ดจุดหัวแห้งเลยเพิ่นก็เลยเฮ็ดจุดหัวเลยเป็นบั้งทดลองพอดีเลยนะครับนี่ตรงนี้ผมเห็นตัวนี้ ผมคิดว่าเพิ่นต้องเฮ็ดอีหยังสักอย่างแน่เลยแต่ว่าคันว่าเป็นบั้งไฟติดลมก็น่าจะบ่แม่นเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบติดลูกแบบโบราณนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดนะครับตัว โอ้ดึงให้แน่นเลย ขึ้นมาโอ้ยางยางเฮ็ดหยังนั่นยางเฮ็ดหยังครับ
เอา ดึง ลวดตัวนี้นะครับดึงดึงชนวนบ่ให้มันถอยลงนะครับ
โอ้ดึงไว้ โอ
เวลามัน้ติดต่อมันสิไหมตัวเสือกไงวะตัวเสือกที่เป็นยันขนวนดึงบ่ให้แบบว่าสมมุติเรากินสี่สิบ
อ้อ
เพื่อบ่ให้มันเป็นเป็นสามสิบเก้า สามสิบแปดจีนะให้มันหลอกไปสี่สิบมันยิงเขามันติดเสือกที่ขามันยิงแป๊กขึ้นเลยจีนะ
โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่า
มันสิยิงเพื่อมาปิดหู
อ่ายางนี่คือเอามาดึงไว้ให้ให้มันอยู่ซ้ำนั่นตลอดถ้าถ้าบ่ดึงไว้เนี่ยจุดชนวนลงไปมันสิหลวมมันอาจจะถอยลงไปก็ได้จังซี่เมื่อเราเขาสิจุดสี่สิบเส้นวัดลงไปตัวนี้มันก็สิเฮ็ดให้เป๊ะได้นะครับโอเคนะครับหลังจากมัดแล้วเฮ็ดชนวนแล้วแล้วก็สิแบกไปจุดนะครับอันนี้นะครับ ผู้สิขึ้นไปคล้องต้อง แล้วก็สิจุดพร้อมนะอ่า จุดแล้วกดหัวไว้อยู่บ่หรือจังได ใส่ลงมา โอเคแล้วแล้วนะครับตอนนี้เพิ่นก็สิไหว้ผู้ไหว้หยังนะครับ ไปนี่แล้วป่ะครับ ไป โอ้ย
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้บ่ มื้อนี้ฝนตกนะครับเข้ามากล้องมุมเดียวสไตล์เส้นหลังเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งฐานก่อน
สภาพอากาศแบบนี้นะครับถ้าตกไกลมีบัง
ไม่ใส่หรอ ผมมีทางไป
แต่ตกไกลนี่เห็นเลยครับบ่บัง
ฮะทางนี้
เออ อย่างโยมเมฆร้อยต่ำเหลือเกิน
ฮะ ฮะ ดึงได้แล้วบ่
เป็นต้นต่อไป ทีมงาน สามเทพ
ไป
สามเทพเทพดารา
โอ้ เหมือนเหมือนเห็นคน
มีนี่มีทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยูทูบเบอร์ครับเป้าลุง
กรรมการนี่เพิ่นสิจุดให้อยู่แม่นบ่ครับมีคนจุดให้หรือจุดเองก็ได้
ทำการถ่ายทอด บรรยากาศครับมีเป้าลุงติดตามไปได้เด้อครับเพจเป้าลุง
อ๋อ มีคนจุดให้แต่ว่าเฮาสิจุดเองก็ได้นะครับอันนี้
แกนบังไฟของสุทัศน์ สามเทพเทพดาราในรูปแบบของ
เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นตกแต่งหางแล้วก็จุดนำกันเลย
บังไฟโบราณ
ตอนนี้พี่เลี้ยงลงเบิดแล้วครับผมเหลือผู้จุดผู้หนึ่งนะครับตอนนี้ครับผมอ่ะธงแดงลงแล้วครับธงเขียวขึ้นโบกสะบัดครับผมอ่าพร้อมแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี เอ ห้า เทพพินัยพาณิชย์ทำการ จุดชนวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
จุดแล้วเรียบร้อยโอ้ลงทั้งหน้าเลยตัวนี้โอ้ ปีนลงทั้งหน้าเลยป่าโท โอ้ยจ้ะว่ามันจะอยู่ทั้งหลัง
เอ ห้า เทพพินัยพาณิชย์
หลุ่นเบิ่งน้ำกัน
วันโปรยปลายโปรยปลาย
โอ้ลงท่านเพราะว่ากว่ามันจะเข้า
หมุนกลับไปในตอนบางครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันในรูปแบบบั้งไฟโบราณ เอ ห้า เทพพินัยพาณิชย์ ไปลูกไป
ไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลย
ดันไปลูกดันไป
ไปแล้วควันควัน เดี๋ยวโอ้โหสุดยอดเลย
ที่นี่เลย
โอ้ที่รี่เลยว่าสันเนี่ย
ในรูปแบบบั้งไฟโบราณนี่เขาเรียกว่าที่นี่
โอ้โหสุดเป็นสุดครับพี่น้องคุณ
อ่า
คุณคุณนะครับโอ้โหเดี๋ยวควันควันหลายแห้ง
ไปได้นะครับ
โอ้โห ควันหลายแห้ง
เบิ่ง อาการวางหางครับการวางหาง
เดี๋ยวฟังกรรมการเพิ่น อ่าภาคแล้วกันเนาะเพราะว่า
อย่าดอกทางด้านขวา
อยู่ผิดข้างนะครับอยู่ผิดข้างนะครับ
ไปหัวเหรียญเปิดเรียบร้อย
อันนี้ โอ้เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
แน่นอน
โอ้โห
ตามเทพเทพดารา
คุณนะครับคุณ สูงนะครับโอ้โห
หางดูดนมจูดจูด
โอ้โห
ในรูปแบบของไฟโบราณนี่สุดยอด
สุดยอดเลย โอ้โห
การลงการวางหางนี่ยอด้เยี่ยมมากๆ
โอ สุดยอดสุดยอด
เริ่มตัวใส่กุ้งเพิ่งเบาเบา
โอ้โหเบาเสย โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
การลงนี่ยอดเยี่ยม
โอ้โหคนเห็นหลายแล้วนะครับแสดงว่า
ตามเทพเทพดารา
เห็นแล้วเห็นไปตากล้องเห็นไป
เอา พี่น้องครับ
สุดยอดแห้ง
ราชนีครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพันไป
โอ้โห
ในรูปแบบบั้งไฟโบราณครับ
โอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับนี่
บังไฟโบราณหนึ่งต้นเรียบร้อยครับ
เห็นน้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับสุดยอด
ในการตลาดการได้ผลนะครับ
สุดยอดโอ้โห
ร้อยเจ็ดสิบไป
ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลย
โอ้โห
โอ้ นี่ โอ้โหสุดยอด
สุดยอดปีศาจหางจากโน่นน้องมา
อุ้ยเบาเสย
สามเทพเทพดาราครับวางในเต็มลำวางในเต็มลำ
อือหือ
เคลื่อนตัวเข้าไปบังตามลงมา ตึม เวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับถือว่าได้หลายนะครับผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบวินาที อ่าคุณตาครับเดี๋ยวขอสัมผัสคุณตาก่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบวินาทีนี่ถือว่าได้หลายบ่ครับ
ได้
ถือว่าได้หลายเนาะเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟโบราณเนาะ อืมมันบ่คือบั้งไฟธรรมดา มันจะต้านลมมองลูกมันแม่นบ่ครับความยากของมันเนาะ โอ้สุดยอดเลย คันคันสมมติว่าบางหันเนี่ยสมมติว่ามีการท่ายกันเนาะมันผ่านบ่ครับบางหันเนี่ย ผ่านแม่นบ่ครับ
แต่ว่าครับเป็นของสามเทพเจ้าครับ
บ่
ราคาที่สามเทพเจ้าครับ
โอ้ย แต่ว่าโดยรวมนี่คือผ่านเนาะโอ้ยสุดยอดเลย
ขอขอบใจพี่น้องเด้อที่สนับสนุนพวกสามเทพ
อื
หมู่ผมกันในหัวหน้าทีมงานก็ขอฝากชื่อฝากเสียงไว้
ม
ในพี่น้องทั้งหลายคนหลายเนี่ยกับทีมงานสามเทพ เป็นน้องใหม่ในวงการนะขอฝากชื่อฝากเสียงนะครับ
อืม
อันใดอันผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ
อันนี้เขาสิไม่เตรียม
เยี่ยมบังต่อไป
เตรียมบังต่อไปแม่นบ่ขนาดบังร่องเลยบังหันเนี่ยขนาดบังแบบบ่ได้เอาจริงโอ้ยเดี๋ยวบังพวกนี้สิซ้ำใดเดี๋ยวจะมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันอีกนะครับบังต่อไปนะครับเป็นทีมงานสามเทพ ยุคใหม่บวกบ่าวรุ่งเนี่ยเนี่ยบ่าวรุ่งเนี่ยเนี่ยเออล่างข้อบ่ครับเอ้าโอ้ยเฮลี่เนี่ยนนก็ได้ล่างข้อบานนี่ว้าย
ใส่ไม่หลังอ่ะใส่
สุดยอดนี่นะครับเจ้าของสมัครนี่นะครับ มันค่อยไอ จุดหัวที่แบบติดลูกแบบนี้มีแต่แค่อยู่บ้านนี่กับบ้านเอียงก่อน
อ่าเฉพาะแค่ตำบลเบิดแล้วก็อำเภอโนนอะไร
สองบ้านแค่นี้เลยแมันบอกนี่อยู่สองหม่องนะครับอันนี้เป็นงานสุดท้ายผมก็เลยว่ามามาเบิ่งนะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ
บอกไรมือแล้วแต่แต่เปิดฤดูกาลแต่บ่ว่างแต่บ่ว่าง
เออบ่ว่างบ่ว่างไปหลายหม่องนะครับเออล่าสุดก็มาจากสกลเบิ่งไฟกลางลมถ้าผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งคลิปสามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้เด้อครับม่วนคือครับผมได้เบิ่งบั้งไฟแสนนำเด้อครับมื้อนี้บ่ได้มีแค่บั้งไฟอันนี้เด้อครับอ่าตามที่ผมได้บอกแสนเก้าบั้งแม่นบ่ครับตามที่ผมได้บอกไปต้นคลิปนะครับ
เป็นเวลาสามปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่ค้อวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ฝน <laughs> ฝนทำนะครับโอ้อันนี้ย้ายกับมาเบิ่งตัวนี้ ย้ายมาเบิ่งไฟบ่ครับ
บ่ทันได้เบิ่งอยู่
ผมจะได้เบิ่งอยู่เพิ่งมาบ่ครับนี่
เพิ่งมาไปจูดเลย
สิมาไล่หรือมายั่งครับเนี่ย
สิมาจูดคักๆบ่
บ่มายั่งบ่ บ่มามาผมไล่นี่ยี่สิบบาท
บ่บ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เออเดี๋ยวก่อนเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
เดี๋ยวให้มันคำให้มันคำก่อน
เห็นมันทำก่อนนะครับเนาะ
เออ
โอ้ยว่าสิตัวกินเงินผู้เฒ่าบ่ได้ตัวนี้ไปก่อน
โอ้ย
บั้งไฟแสนอยู่ทั้งฐานแหละนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งต่อบั้งไฟแสนเห็นเขาถ่ายลงเพจนี่ต่อบั้งไฟแสนมีแต่แบบสวยๆงามๆเด้ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อไปเบิ่งดีกว่าต่อบั้งไฟแสนไปไปเบิ่ง ฝากไปเบิ่ง
ไหนไหนไหน
เอ้า ว่าสิมาเบิ่งมือต่อมือมือต่อบ่ครับ เอ้า
เห็นเขาถ่ายลงเพจนี่ต่อบั้งไฟแสนมีแต่แบบสวยๆงามๆเด้
เอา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  ปกติผมเห็นแต่ไอ้มือต่อนี่เป็นผู้หญิงสาวๆที่สวย ว้ายผิดหวังแล้วบาดนี่ว่าสิมาเบิ่งมือต่อบ่เคยเห็นมือต่อแบบโตเป็นๆนี่คือเห็นแต่เขาเจ้าไทยลงคลิปมาน่ะ โอ้ย แต่ว่ามื้อนี้แบบคือสิบ่มีคนมาซุ่มดากซุ่มก้นหรอกนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
เอออย่าเด้ครับบ่ได้บ่ได้
บ่ได้
อันนี้บั้งไฟแสนบั้งแรก
แม่นบั้งแรกครับของทีมงาน
เออ ไฟแสนบั้งแรกนะครับเพิ่นก็สิจุดสลับกันระหว่างบั้งไฟแสนกับ บั้งไฟโบราณเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับบั้งไฟแสนบั้งแรก จะเป็นจังไดนะครับโอ้ยผิดหวังแห้งว่าเป็นแบบผู้สาว ขาวๆมาถือต่อหน้าเฝ้าแล่นบักอย่างเร็วเลยโอ้ยผิดหวังแห้ง
ฝากติดตามครับฝากติดตามบั้งไฟแสนแน่เด้อ
เออฝากติดตามไฟแสนนำแน่ตอนนี้พี่เลี้ยงลงจากฐานเบิดแล้วนะครับเหลือแต่คนต่อต่อผู้เดียวนะครับหลังจากต่อต่อแล้วสิปล่อยบั้งไฟแสนทันทีเลยนะครับมารอลุ้นรอเบิ่งนำกันนะครับว่าการขึ้นจะเป็นจังไดนะครับ
เทพพินัยพาณิชย์
ตอนนี้ทีมงานเพิ่นบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วเรียบร้อยนะครับ
ลูกหลานบ้านหนองแวงนี่ละนะครับนำบั้งไฟเข้าร่วม
ธงแดงลงแล้วนะครับ
ขอให้มีโชคมีหมาน
ธงเขียวขึ้นโบกสะบัดครับผม
เทพพินัยพาณิชย์ ขอให้ขึ้นสูงสูง
โอ้ไม่หางเครื่องน้ำ ว้า
ขอให้ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆห้า สี่ สามสองหนึ่งไป เสียงแสบหูดีมากๆ อ่า ไปติดฐานนิดๆ เทพพินัยพาณิชย์เออทั้งแซวแซว
โอ้เบรกนะครับเริ่มจะเบรกนะ
นะ ควันทั้งทีกบเอาทีมงานเรียนหาออกเรียนห่างออกจากควันเนี้ย เออ
อ่ารอลุ้นรอเบิ่งน้ำกันนะครับว่าจะเบรกได้หรือไม่ได้นะครับ
ทางเลย
โอ้เบียดออกแล้วนะครับเบียดออกแล้ว ตอนนี้แน่ไม่เห็นแล้วนะครับอันนี้โอ้ สุดยอดเลยนะครับขนาดแบบอุ้ยนางบักดน หางดีนะครับ น่าจะ
เคลื่อนตัวร้อยต่ำลงเวลา
สามร้อยขึ้นแน่นอนไฟเห็นนะครับ เวลา
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบคะแนนนะครับโอ้ถือว่าได้หลายนะครับสุดยอดเลย
เออตกตัวไกล ตกตัวไกล
เป็นเวลาสามปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอาย
ชายรอง หนองใหญ่
ไปนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อ ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าตั้งแต่มาฟัง น้องจะเบิ่งถึงจะเบิ่งถึงถึงถึงที่บ้านเฮาเป็น ตอนบั้งไฟแต่ที่สิบแต่แต่ว่ามันต้องนั่งมือจับมือเจ้าแล้วลบไปใจไปนำกันลบแต่ใจห่มไม่หัวใจอ้ายไหววันอยากเป็นความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า มีโอกาสได้มาพอกันอีกจักเทื่อเอาลาที่เหลือผู้อายคนมาฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้พอกันไม่ทำบังไฟมองเจ้าเทื่อนี้สิแล้วขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสในเด้อและใครที่โตต้องเส้นบูชาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาอาถรรพ์คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันคงได้ม่วนมันจังมันคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแต่ที่สุดแต่ว่ามันต้องมันได้จับมือเจ้าแลนยกบั้งไฟไปนำกันตบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหววันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า ที่เหลือเพราะอ้ายคนมาฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้ว่าพ้อกันไหมนะฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิแล้วขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสในเด้อและใครที่โตต้องสร้างบูชาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาอาถรรพ์คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันคงได้ม่วนมันจังมันคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควง
ตอนนี้ก็เร่งแล้วนะครับเพราะว่าช่วงเช้าจูดบ่ได้หลายบั้งนะครับตอนนี้ขึ้นทั้งสองเลยบั้งอ่าโบราณก็ขึ้นฐานแสนแล้วก็ขึ้นนี่นำตัวนี้นี่ขึ้นทีละสามบั้งเลยเพิ่นจะมีแนวครอบกันไว้กันไว้นะครับจุดไปแล้วสองบั้งอันนี้เหลือบั้งหนึ่งนะครับ เริ่มเร่งแล้วครับตอนนี้บ่ว่าจะจุดเบิดบ่มันไฟหลายแห้งนะครับ อ่าหลังจากตัวนี้แล้วนะครับจะเป็นของ ผมนะครับอ่ะห้องเขียวขึ้นแล้วมาเบิ่งบั้งนี่นำกันครับผม
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบทำการจุดที่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ
เฮ้ยบ่เขาก็มีบ่เขาก็มีตัวบุญตัวบุญต่อเลยนะครับตัวบุญต่อเลยฝั่งฐานอยู่ฐานแสนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งจุดแล้วเพิ่นจะไปหลบจังไดนะครับบ่มีหม่องหลบคือจังอยู่นี่นะครับ ฐานแสนเพิ่นจะไปหลบหม่องใดแต่ว่า
เอาว่ากันเลยครับหกสิบแปดติดเกียร์โบสวัสดิ์รวมกับทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อย
ผมจุดแล้ว เดี๋ยวขึ้นแล้วนะครับ จุดไตลงนะครับอ่า
เกิดเจมีครับ เจ้าพ่อบังไฟโบราณอีกหนึ่งค่าย โอ้ยจะเป็นเป่าตักเป่าเนี่ย หลวงเชือกมาเลย
นะครับ จุดฐานบังไฟแสนนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นฐานของโบราณโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นจุดสองฐาน เหมือนกันว่าบางนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไฟเริ่มเร่งแล้วนะครับ
เกิดเจมี ฐานเดียว เออ ตาก็งามอยู่เด้อเนาะ
โอ้ โห ลงท่านเสยเนาะขนาดแบบ
มาได้กินมาครับเกิดเจมี
ฐานสูงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเริ่มจุดสองฐานแล้วนะครับ
มาเบิง
รอบนี้เพิ่นจะขึ้นพร้อมกันสามบังเลยนะครับฝั่งทางขวานะครับที่ขึ้นที่หลังนี่ครับจะเป็นทีมงานสามเทพ
น้องเคซี่เอ
สิเป็นทีมงานที่แบบ
สามสิบ
เอ่อเนี่ยที่จะ
เอสามสิบสองน้องเคซี่
สามเทพบวกเบาลุงนะครับบังต่อไปจะเป็นของเบาลุงนะครับ
ใส่บริการ
อันนี้
อาค่ายบั้งไฟโบราณคนลาฝัน
หลังจากมัดตกแต่งเบิดทั้งสามบังแล้ว
การตลาดออกมาแล้วเด้อ
เพิ่นก็สิจุดทีละบังนะครับ
เป็นเวลาสามปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่
ครับเพิ่นจะจุดแล้วนะครับบังใดบ่ทัน
เริ่ม อีกแล้วนะครับ
บ่ทันจุดเพิ่นสิเอาอันนั้นครอบหัวไว้กันมันติดกันนะกันมันติด
อากาศพี่น้องทยอยมาเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็เอาครอบข้างๆไว้นํนะครับ
ไฟ
บังริมซ้ายสิจุดก่อนนะครับบังริมซ้ายสิจุดก่อน
โอ้อย่าเตรียมมาตัวนี้ไปนอนมิวสิก
มาเบิ่งนำกัน
ปีที่สามที่สองของเพลงที่พร้อมแล้วนะครับขอให้โชคดีครับ
ตอนบั้งไฟแต่ที่สุด
พร้อมกับทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อย
ผมก็ยังได้จับมือเจ้าแล่นรถบั้งไฟไปนำกันซบป่าใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเป็นความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ถ้าได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาโอกาสที่เหลือเพื่อเจ้า อ้ายสัญญาไว้ บั้งไฟให้เจ้า อ้ายสิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนเพื่อมีโอกาสได้เจอและไปที่เจอกันฟังอุตสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกตาบูชาพญาอาถรรพ์คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันจังได้ม่วนมันจังมันคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามา ควงแขนเป็นบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า
ค่ายบั้งไฟโบราณ
เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่ละคันบั้งไฟบั้งไฟเทื่อนี้สิร้องขอได้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสได้เด้อและใครที่โตต้องส่งอุตสาห์ให้บุญบั้งไฟได้โบก
นี่ก่อน โอ้บังนี่ที่เด็ดนะครับเนี่ย สามเทพเทพดารานะครับมาลุ้นเบิ่งน้ำกันนะครับ
อันนี้ที่นั่นเอาอยู่เดี๋ยวจะนำของไปแสนให้นะครับการตลาดให้เร็วให้เร็วเลยการตลาด ของไปแสนครับ ลูกเจ้าพ่อ
มาบังไฟแสนต่อบาทนี่ครับบังไฟแสนต่อนะครับ
ลูกเจ้าพ่อหงทองบวก สวัสดีมิวสิกขอให้โชคดีโชคหมาน ห้า สี่ สามสองหนึ่งไป
บังสามเทพบวกเบาลุงพร้อมแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวแต่สตาร์พี่น้อง
กำลังแงะชนวนนะครับ
มีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายครับ
นี่ครับแงะชนวนแบบเก่านะครับ
เสือกว่าได้ตัดอยู่ไหมบอกเสือกตัดไปเสือก
แงะมากแล้วก็สอดนี่ดึงขึ้นไปคือเก่านะครับแล้วแล้วครับผมแล้วแล้วมาลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นยังไงนะครับอ่ะเบิ่งน้ำกัน
มีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือ
บังไฟจุดหัวจะบ่มีต่อนะครับเพราะว่าจุดหัวใส่ชนวนนะครับ อ่านะครับแต่ว่ามีหางนะครับอันนี้หางของทีมงานสามเทพบวกบ่าวรุ่งนะครับอ่า นี่ รุ่นเบิ่งน้ำกันนะครับว่า สี่ขึ้นในจักวินะครับ
น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ครับตอนนี้ได้เวลานะครับผมอู้กลัวสิแบบล่อคิวได้นะครับตอนนี้เกือบหกโมงแล้วครับผมนี่นะครับ ฟังนี่นะครับฟังริมฟังนี่สุดนี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับของสามเทพบวกบ่าวรุ่งจะจุดก่อนนะครับนี่เพิ่นเพิ่นลงไว้แล้วนะครับตามผมกรรมการที่เพิ่นจะซองกล่องแม่แต่ก็เพิ่นสิประกาศ เดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกัน
อีสาน
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วพี่เลี้ยงลงเบิดแล้วเหลือแต่คนจุดนะครับนี่
บ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับ
เอาจัดไปจัดไป ลุ้นเบิ่งกันลุ้นเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไง จุดแล้วนะครับจุดแล้วจุดแล้วถอยถอย
ต้นที่สองร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองร้อย
ไปแล้วนี้
ไป สามเทพบวกบ่าวรุ่ง อีสานมักม่วนนะ ไปส่งให้มาครับความคุณของไม่ได้ทองบังไปลูกไป
พักแถว อย่าว่าเถอะเว้ย ถ้านอนด้นๆนี่บ่ใครอุ่นใจนี่ล่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไป ต้องทำงานให้เร็วเอาบังเตอร์ไปเตรียมพร้อมครับ ขึ้นเลขการตลาดไม่น้ำเนื้อเจ้นาการเออจะได้แจ้งเพื่อนน้ำการตลาดถือมาน้ำนะ บ่าวรุ่ง
เบา
ไปเปิดราคาหน่อย
สามเทพ
ๆเบิ่งกัน
นี่ซ้ำบางทีแล้วเลย
เริ่มเบรกแล้วเริ่มเบรกแล้วครับเริ่มเบรกแล้วนะครับ
ปีศาจหางจากโน่นลงมาบอนะครับ
ไปที่ไหนคิดว่าสิผ่านบ่
เอาละสามเทพสามดารา แปดสิบผ่านไป
แปดสิบวินาทีผ่านไปนะครับ สูสีกับเลขสองร้อยนะครับบ่ฮู้ว่าสิได้จักวิมาลุ้นนำกันนะครับ
ติดมาครับ ปีศาจหางจากโน่นน้องมา
โอ้โหเบาแห้ง คนถือหางว่าผ่านแน่นอนว่าสั่นนี่
ไม่มีราคา
โอ้
นะครับ การบั้งไฟ
ยอดอุ้ยเบาแห้งไง
มีราคาช่าง
สุดยอด
ยี่สิบเก้าน้องหลวง
โอ้โห เบาแบบ
เพื่อนรถระดับลงมาเบา
แทบจะบ่ตีงเลย โอ้โห
พี่น้องครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบพอดีนะครับโอ้ยน่าเสียดายเนาะมันแบบหางอันนี้ลงมา วนลงมานะครับ ถ้าบกวนลงมานี่แบบ เลยหนีเลยเนาะ
ไปครับคุณพาปานลงมา
พ่อจังไดกะพ่อกันในโอกาสหน้าแล้วกันเนาะพ่อกันในคลิปหน้าจังไดคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เกียบเกียบทางเดียวเลย
เป็นเวลาสามปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่ค้อวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่า